สบายดีพี่น้องสบายดีตอนสวยๆเด้อพี่น้องเอ้ยอยู่หน้าร้านสีเขียวคือเก่า กินข้าวด้วยกันนะจ๊ะ
ไว้ปะลุง
สวัสดีสวยๆลูก
เนี่ย
สวัสดีครับ ตัดภาพมาหาแกงเขียดพี่น้องเอ้ย
คอเป็นอะไรอ่ะ คอเป็นอะไรทำไมดำขนาดนั้นอ่ะ
จ๋าแกงเขียดฝีมือเจ้ดำ
ข้าวค่ะ ไปปีนต้นไม้อ่ะเดี๋ยวตกน่ะ
มานะลงมามาลงมานะ
ยังไม่ได้ขึ้น
มาแล้วมากินข้าวนี่
หนูกินข้าวแล้ว
ช่วงนี้ดวงแม่น้องเท็นกำลังมาแรง
ถูกเมื่อวานอีกแล้ว
เมื่อวานก็ถูกตั้งยี่สิบบาทนะคะตั้งพันหก
จ้า
ได้หนึ่งพันหกร้อย
เรือพันสาม
เอาใช่ต้องสองร้อยอ๋อ รู้ได้ทำไมใช้อะไร
คันมันสิถือมันเป็นของเฮานี่ได้มันก็ออกเลย
อ๋อหนูรู้ว่าทำไมแบบเสียไปสองร้อยบาท
ก็ขอบคุณทุกคนทุกกำลังใจทุกคมทุกคอมเมนต์เนาะแต่การคอมเมนต์ไหนบ่ดีก็อย่ามาแหวกอย่ามากัดเฮาเด้อ
โตนาโตโต้
เออตัวหน้าเตอเตอร์เพราะว่ามันทำอะไรแม่น้องเท็นไม่ได้หรอกทุกคอมเมนต์น่ะ
อยู่ใครอยู่มัน
กินยังคะ
ไม่ได้มาใส่
ความจริงคือความจริง ใช่ไหมเยื่อยค่ะ
มานี่บอก
บริสอบพอน้องเทนว่ามีกินมีนอนห้องแอร์ก็มีหาอยู่ ใช่ไหมลุง
นะครับ
ลุงไม่ได้เครียดใช่ไหม
กินแล้ว สวัสดีครับ กินอิ่มนอนหลับสบายครับผม
เปิดแอร์ตลอดคืน
อืมส่วนพื้นที่ไหนเทน
กินข้าวเจน้ำมาเฮ้ย
ไม่ได้เปิดที่ไหนนายเปิดแอร์ขนาดนี้แล้วยังน้องเทนยังหันซ้ายหันขวาร้อนอยู่นั่นแหละขี้ร้อนจริงๆนะเอามากินข้าวลงมา
กินข้าวแล้ว
สวัสดีครับผมนึกบอกโปนหกบายบัตรลูกคนเนี้ย
พี่เทนกินนมหรือยังลูก
ยัง
บัตรสเดย์นี่
เอามานั่ง
คุณอาก็ไปนั่งตรงกลาง
อ๋อ
เอือไปนั่งกลางลูก
บันลองเก็บโอ้สงองเก็บ
มามาคุณอาก็มานั่ง
สวัสดีครับ
แกงเขียด
นี่ไงฝีมือเมื่อวาน
พี่เทนบอกว่า
กับ
เอ้ยพอลุงเทนบอกว่ากินได้ทุกอย่าง
ครับไม่เลิกไปแล้วเลิกกิน
อ้าวข้าขอจะกินไหม
อืมมารอด
สบายดีพี่น้อง มาได้มาเดินป่า
เออ
ลงน้ำลูกเดี๋ยวตกน้ำลงมา
บ่ค่อยมี
หัวแตกนะ
บ่ค่อยมีเขียนโง่เนาะบัด
เออมา
พี่ข่าวเด้อน้องน้ำมาลูกมา
อะไรผักติ้วบ่
ข้าวแล้วแม่
ไปกินนมลูกไป
นมพี่บอก
พี่เทนกินนมลูก
เดี๋ยว
เมื่อคืนน่ะอ๋อเหาะเลย โอ้โหไปด้วยโอ้โหนี่นี่อะไรไปเคนคนดิหิวเข่าวไปหิวบ้านี้ผมมากินเองขนมเองออกร้อนน่ะ ว่าจะวิ่งไปอาบน้ำแล้วขณะก็เปิดเองเออ
ไม่อาบ เมื่อคืนน่ะร้อนจริงเหรอ
ร้อนไหมเมื่อคืนน่ะ
ร้อนในอืม
บอก
แล้วก็แต่วัน
แต่หนูไม่เป็นไร
กินน้ำท่อมเยอะเกินไปเปล่ากินน้ำชาเยอะเกินไปเปล่า
อย่างอยู่นะอย่างอยู่ฮะ
กูจะกูจะกละไปคนอีกยังไงกูกินโจ๊กเนี่ย
ม้วนเดียวจบแล้วเมื่อคืนอ่ะ
ดีแท้
กินน้ำชาไปสามแก้วเห็นแล้วนอนจน
บ่เคยเป็นนะบ่เคยเป็น
จนเช้าเนาะ
แต่งแม้ไม่แต่แท้แท้
ธนูหนึ่งธนูหนึ่ง
เนาะ
ถ้าพอบ่จ้ะ
อืมฮะแรงนะคุณพ่ออืมน่ะดูไฟไฟได้อะไร
ไอติม
เอาติม
มันพอมาแตะเวียงแล้ว
ขี่มอเตอร์ไซค์เองได้ปะ
อืมผ่าลาเสีย
ฮะ
นอกพื้นที่
ว่า
มันได้พี่น้องกินข้าวนำกันเด้อจ้า
ไทยไม่ได้นะผิดศีลพระพระกับเนรขี่มอเตอร์ไซค์โชว์เนี่ยโดน
ปีนี้ยอมรับว่าดวงมาแรงนะเดือนเมษานี่เลยอ่าเนาะเลยเขาเดือนมีนาเมษามานี่อ้าว
ถูกหวยหลายงวดแล้ว เดือนนี้ถูกหลายงวดแล้ว
อืม
แม่
บ่เคยจักเถื่อ
สาม
ดูกำลังชงหรือเปล่าดวงกำลังมาอืมช่วงกำลังชง
เนื้อหา พี่ดูซื้อสามตัวไม่เคยโดนทีปีเนี้ยสองครั้งแล้ว
นั่นแหละ
วันนั้นเสียดเสียดอีก
อืม
ซื้อสองแปดสองมันออกสองแปดสามอ่ะ
เอาป้ามาอืมแมงข้างก็มี
มาเถอะโอ้ยลืมแมงสั่งมาเฮ้ย
มุกบ่ป่าน่ะ
ว่าใครมาปลุก ตึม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 
เฮ้ยเป๊ปซี่หาเจ๊น้ำแม่
ไปห้องร้านชาย
มาเฮ้ย
อืม
ร้านชายว่ะ
เป๊ปซี่ขวดหนึ่งแล้วก็
เสียงใครเรียกเลยเจ้าค่ะ
อืมทำไมจะไม่เรียกตามประดามดูสิตามแม่ดีกว่าพอยังลุกเลย
ไม่ได้ยินเสียงใครเลยได้ยินแต่เสียงเคาะ
แม่นั่นแหละ แม่บอกว่าไปเปิดประตูหน่อยก็เปิดประตูให้เขา
ให้ป้ายืมใช่ในหน้าแว่นน่ะไปไปมกปลานี่
เราจะลืมใส่เป็นนัวนะ
พี่เล่นจะฆ่าพี่
เป๊ปซี่ขวดหนึ่งสามสิบน้ำแข็งสิบบาทไปสี่สิบ
เพราะน่าเจนนท์ด้วยว่าแต่ถ้าเอาข้าวมาให้มั้งเธอเคาะหน้าต่างกลัวเข้าบ้านไม่ได้ บ้านยังล็อกให้เราตื่นมาอาจลุกมาที่ไหนได้ประดำไปแย่แมงค้างนี่เอง
กูจะฆ่าพี่เฮน
แกงเขียดซ่าพี่ซื้อมาบอกเทนไปห้ามาว่าแต่คนแกงแบบพี่มือเจดำ
อืมนี่มีแต่ตัวใหญ่ๆเลยพี่น้องสวยๆ
เป็นผ้าเอาลูกเลยค่ะ ให้ลูกมาช่วยเขาลูกกับลูกมาช่วยเขากันยังเห็นบ้านนอนอยู่
อื้อหือมามา
มาคุณอา
ช่วงนี้ก็สิมีงานบุญงานอะไรอันนี้ร้ายพี่น้องจ้ะงานบุญกินแหน่ท่านน้ำเหมือนคนเฮา
นี่มันก็ลื่นมันคือล้มเดี๋ยวนี้แต่โครบ
เพราะโรงเรียนกินได้ทุกอย่างยกเว้นในยากันยุง
ใช่มันเลือกอยู่แล้วครับ เรื่องของกิน กินได้หมด อันนี้ไม่เคยก็ต้องลอง
บ่มีคำว่าอึดอัดใจใช่ไหมลุง
ใช่
อยู่สุรินทร์กับอยู่ลาวตัวไหนม่วนกว่า
มันดีทีนี้มันเงียบกว่า
อืม
เพราะฉะนั้นรถรามันเยอะ
เงียบทั้งกระเป๋า
ใช่
กระเป๋าเงินเงียบกว่า
แต่ว่าไม่ค่อยได้เล่นน้ำเท่าไหร่พวกปลาพวกอะไรมันหายากกว่าไทยแล้วไทยแป๊บเดียวเนาะประวานแป๊บเดียวปลาดงปลาดุกพอจะได้กินเนี่ย
อยู่นู่นไม่อยู่นู่นนะ
ทอด
เดี๋ยวก็มีคนแทะ
อืม
หายทั้งวันยี่สิบยี่สิบ
อืมยี่สิบโดยเฉพาะเทนด้วย
อืม
ให้สิบบาทไม่เอา
เออชื่ออะไรครับ
ต้องขั้นต่ำต้องสิบห้ายี่สิบก็โอชิคนหนึ่งสิบห้าบาทก็ขนมห่อหนึ่งยี่สิบพอดีสายๆนะก็ไอติมมา ทุกวัน
เอาน้ำแข็งมาส่งกับลงอีกสักร้อยนึงเนาะลงไว้
ลงไว้อะสอบสอบเข้าส่ง
อืมใครเข้ามาเอาเอาลงเด้อ
มาเมื่อวานก็เลย
อืม
อืม
น้ำลองไปเอาอยู่บริษัทเขา
น้ำแข็งมีห้องฟิตนี่ลงกักตุนไปเลยเวลาเขาหยุดเขาแรงนี่มันยากนะกว่าเขาจะมาส่งที่หนึ่ง
ปกติก็จะอ่าบางบางวัน
นั่นเหรอ
อืม
วันนี้มาส่งวันนี้มาส่ง
เขาลงมามาบอกไปถ่ายคลิปอยู่มา
ฮะ
บอกไปถ่ายคลิปอยู่บ่
วันเว้นวันเขาจะมา
ลุงมอสอยู่นั่นแหละช่วยต่อยนิ้วอยู่นั่นแหละ
บอกไปถ่ายคลิปอยู่จ้ะ
ไม่รู้เรายังไม่ตื่นที่ไหนไม่เห็นมีใครลงมา
อร่อยค่ะ
ก็น้องมอนหาเคี้ยวมาเจอเคี้ยวที่เอาไว้ข้างๆกันนะ
หาเจอแล้ว
ที่เราไปแก้เออเดินไปเอาให้เมื่อกี้ที่เราไม้ไปแยกไข่มดแดงนะก็บอกเคี้ยวหาย
นี่ได้อยุ่มคืนเลย
ยัง
อือฮึ
อืมมึงอยากได้มาแซนปลายเหรอ
นี่ก็เก้าสิบพันกับสูงคือค่าได้สามบาทนะ
อืมข้างมาข้าง
คงอีก
ลงแปดเก้าสิบแปดเก้าสิบสองรอบ
อืมเริ่มไข่แล้วนะ เริ่มมาแล้วบอกไข่หรือยังยังไม่เริ่มจับคู่นะ
ขายแล้ว
อืม
หมดยุคของมันแล้ว
มาทำก็เอาขนผิดที่หัว
ให้บนแยงนะได้กลับนะของใคร
อันซื้อก็แม่เท่าไหร่สิบโล
ที่
ให้เป็นโลละสามสิบ
เด็ดหัวออกนะที่ตาบนแยงนะอ่า
จ่ายมาเลยซองร้อยเลยร้อยหนึ่งเหรอเดี๋ยวมันมาจะให้มันกินเป๊ปซี่น้ำขวดหนึ่งเอาพริกมาให้ก่อน ค่าถูกหวยยังไม่ได้ให้ผมกิน
อืมเมื่อวานตอนบ่ายที่ลุงเอารถไปไปส่งบาดาก็เห็นมาจากทางนู้นแหละ
ป่าบ่
อืม
มากับลุง
ใช่ออกมาจากบ้านตรงแยกนั้นพอดีก่อนถึงสะพาน
ไปหาขายพริก อย่าไปหาขายพริกด้วย
อืมส่วนตรงสะพานน้อยตรงบ้านปังอ่ะ
หาขายพริกหา
ได้อยากไปใช่ปะล้างท้องบ่
ถ้าจะไปไล่ต่อยหมองม่วงไปติ
อืมวันนี้เนี่ยออเดอร์เขาหนึ่งกล่องนะพี่น้องเลยดีใจข้าวผัด
อืม
เช้านะ
แม่ลูกอ่อน
อ๋อ
อยากกินของแพงอยากกินของถือ
อืม
ก็ไปหาซื้อมาเห็ดกินเองหน่อยแหละ
แม่
อืม
อืมตอนนี้ข้าวของแพงนะ
อืมนี่พี่น้องเว้ยอันนี้เราให้ฟังเด้อข้าวนี่ก็สอบแล้วอันจักโลอย่าหาโลหาโลนี่แสนซาว
ห้าแสนเก้า
แสนซาวตัวเป็นเงินบาทบาทเท่าไหร่ร้อยสี่สิบบาท
อืมห้ากิโลนะ
อืม
โลละสามสิบกว่าบาท
แต่ก่อนหกสิบพันหน่อยเอ้ยเนาะ
ประมาณอยู่ร้อยแปดสิบบาท
อืม
ร้อยเก้าสิบ
ห้ากิโลร้อยแปดสิบบาทพี่น้องแล้วห้ามาหุงแต่ละมื้อปลาหมึกก็โลละสองร้อยไอ้ปลาหมึกนะโลเท่าไหร่หอดบ่สองร้อยสองร้อยเนาะ
ประมาณ
ร้อยปลาย กุ้งโลละสองร้อยห้าสิบเฮาสิมาพัดอันใส่หาโต๊ะตะกล่องมันเป็นไปบ่ได้เจ้าทุนอะไรกำไรในซ้ายกะเพราก็ซื้อมักพริกก็ซื้อซื้อทุกอย่างอ้าว
ข้าวประมาณโลโลละสามสิบกว่าบาทสามสิบสองบาท
อันนี้เราให้กันฟังพี่น้องจ้าผู้ใดอยากกินของถือกะซื้อไปอยากกินเอง
ข้าวจานโลละสามสิบกว่าบาท
อืม
สามสิบสองเลยแหละ
เฮาน่ะบ่ได้ซีเรียสเรื่องถูกและแพงแต่ไม่ใช่คอยมันแซ่บเฮาก็กินได้ของนะบ่ได้เสียดายของคือกันกับทุกคนเขามาซื้อห้านเฮานี่บ่แซ่บนี่โอ้ยเสียดายเงินเด้บาง60บาทเขาก็ว่านั่นแหละคือเฮาก็คือเฮาไปซื้อเฮาเขานะเมื่อไปกินอยู่สวรรค์น่ะอีเลยทำไมน้ำน้ำซุปเหมือนน้ำในน้ำยาล้างจานเลยเฮายังตีเขาแม่นบ่ล่ะ
อืม
เออ คนเฮานี่มีสิทธิ์ตีเด้
แล้วแต่เขาแล้วให้
แล้วก็บ่ได้ว่าเออแพงซื้อเขาก็อืม
อืม
อืม
เฮาบ่ได้ว่าเฮาเฮาเนี่ยบ่ได้ตีว่าแพงว่าถือของนะขอให้มันแซ่บก็พอบ่ได้เสียดายเงินนะ
ไม่เป็นไร
ต้องเข้าใจเนาะอันข้าวอยากหมากแพง
อืม อยากลองดูถ้าอร่อยก็ไม่อร่อยก็ว่ากันมาจะได้ปรับปรุงจะได้นั้น
อืม
อืม
ของก็ขึ้นราคาทุกมื้อทุกมื้อ
มันว่าอยากกินของถูกมันราคาแพง
เพื่อจะสิมาหุงข้าวเพื่อจะสิมาอั่น
อืม ซื้อทุกอย่างเนาะมะกรูดก็มัดเท่านั้นจ้ะว่ามาละสิบเก้าบาท
เก้าบาท
อืม
สิบบาทเก้าบาท
วันหนึ่งอ่ะ
อืมมันหนึ่งยี่สิบบาท
ยังน้อยจะ
เออหัวใหญ่ก็กิโลละ
ยังน้อยขายพวงกับข้าวขายไปมาแกจะเลิกขายหรอทุกวันเนี้ย
กิโลหนึ่งอะสิได้จักหัวนี่มันหัว
มัน
บอกสู้ไม่ไหว
ใหญ่
แพง
ของแพงอืมยังน้อยว่าของแพงก็จะเลิกขาย
ยิ่งอยู่ไทยบ้านเองพริกโลละร้อยใช่ไหม
ร้อยยี่สีฟ้านะสีฟ้าแดงเนี่ย
อืม อืม
ร้อยยี่สิบนะครับพริกอ่ะ ที่ไทยอ่ะ
เนี่ย
ดูที่นี่ว่าเท่าไหร่
กลับขึ้นมาประมาณสิบหกเจ็ดเมตรสิบบาท
เต็มที่ อืมประมาณสิบกว่าเม็ดใส่ถุงน้อยๆไหมหยอดหยอดใส่ใส่ให้เรียงๆให้เดี๋ยวมันเต็มนั่นแหละตามที่เราตามที่เดิมหมดอ่ะถ้าคนกินเผ็ดอ่ะ
อืม ถ้าสมมติว่า ถ้าสมมติว่าเราซื้อไปโลหนึ่งอ่ะเราได้กำไรประมาณสองเท่า
อืม
เนาะ
หาที่ดีกว่าโลละเท่าไหร่สามสิบยี่ห้าสามสิบยังไม่มีใครซื้อเลย
อืม อืม
แต่ที่ไทยปะเนี่ยมีคนแจ้งกันเอาพริกสวยอย่างนี้ด้วยสีฟ้าแดงอ่ะ
สวย
อืม
โอ้แซ่บโอ้โอ้โอ้ข้าวขาวห่วง
อืมมา กระจาย
เมื่อวันนี้เราก็เสร็จแล้วเด้อพี่น้องจ้าขอบคุณทุกคอมเมนต์ทุกกำลังใจเนาะขอบคุณอีลีเดอร์ทุกคอมเมนต์ทุกกำลังใจซุมเฮาเนาะเนาะบ่มีหยังสิมาแยกแยะเราออกได้เนาะคนอื่นก็คือคนอื่นใช่ไหมเอื้อยจ้ะเฮาก็บ่ได้สนบ่ได้สนกับหยังมีใส่แล้วมันใส่โลดพอกันใหม่คลิปหน้าพี่น้องเอ้ยสบายดี
ดูมาครับ มาแล้วเนี่ยเดินมาแล้ว.